โอเค สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแม่ปุ๋ยจะพาหนูยิ้มหนูแย้มมาเที่ยวเกาะที่ภูเก็ตนะคะ และวันนี้เราจะขึ้นเรือแบบอย่างใหญ่มาก มีของเล่นเด็กๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้นตามไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเรานั่ง
อยู่
รถนะคะ เพื่อที่จะไปขึ้นเรือ
ที่ท่าฉลองนะครับ เรือเยอะเลย ตอนนี้นะครับเราเดินมาแล้วนะครับที่ท่านะครับ จะขึ้นเรือแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเรือของเราจะเป็นแบบไหนนะครับ นี่มาถึงเรือเราแล้วลำนี้เลยครับผม นี่
ทัวร์กับ Discover คาตามารันนะคะ และเรือในวันนี้นะคะที่เราจะไปคือ อีดิโก้53 นะคะ
โอเค ตอนนี้เราขึ้นบนเรือแล้วนะครับ ในเรือเป็นยังไง
ในเรือก็จะมีที่นั่งแบบนี้เลยนะคะ
ว้าว
ใช่ เดี๋ยวเรา
มีที่นั่งชิวๆอยู่ข้างล่างนะครับ อ๋อ นี่มีแบบโหอาหารอะไรเต็มเลย
ใช่ค่ะ มีอาหาร มีขนม มีน้ำ แล้วก็มี อาหารกลางวันให้ด้วยนะคะและที่สำคัญมี2ชั้นนะ หนูยิ้มหนูแย้มกำลังจะขึ้นไปข้างบน
เอาเหรอ โอเค งั้นเดี๋ยวเราตามไปนะครับ ที่จะอธิบายนะครับว่าเรือเป็นยังไงนะครับ
สวัสดีครับเอ๋นะครับชื่อเอ๋นะครับ วันนี้ขออธิบายเกี่ยวกับโปรแกรมเกี่ยวกับรายละเอียดของเรือนะครับ เรือ จะมีอยู่2ชั้นครับ ชั้นบนสามารถนั่งได้ จะมีวิวให้ดู 360 องศาเลย สามารถดูได้รอบๆ
ว้าว
อากาศจะโปร่งสบายเวลาเรือวิ่งนะครับ บนเรือจะมีอยู่2มีห้องน้ำ2ห้องนะครับ ด้านซ้ายกับด้านขวา
อ๋อข้างบนมีห้องน้ำด้วย
ใช้ได้เลย ห้องน้ำใหญ่นะครับ สามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนในห้องน้ำได้เลย
โอเค
ด้านหน้าเรือก็สามารถนั่งได้นะครับ
มาดูมาดูค่ะมาดูค่ะ
อันนี้ด้านหน้านะ
ตอนนี้เรือเราจอดอยู่เราจะรู้สึกร้อนๆอยู่ แต่ถ้าเรือวิ่งอากาศจะโปร่งอากาศจะเย็น
เนาะ
อ่ะ
ใช่เพราะมันจะมี
มากนะครับ
โปร่งเย็นโอ้โห
ลมพัดเนาะ
นั่งชิวๆตรงนี้ได้เลย
โอ้ตรงนี้สวยมากเลยค่ะ
ถ้าสามารถนั่ง ชิวๆถ่ายรูปหน้าเรือได้เลย
อ๋อ
นี่ไงนี่ไงข้างบนนะที่วิว 360 องศาเราสามารถไปยืนตรงนั้นแล้วก็ดูอะไรต่างๆได้เลย
โอ้โห โอเค โอเค
นะครับ
อ่ะ
กิจกรรมนะครับ บนเรือวันนี้นะครับ เรือของเราจะมีกิจกรรมนะครับ มีเรือคายักอยู่ด้านหลังนะครับ
อ๋อ
พายเรือคายักด้วย
พายเรือคายักอยู่
มี paddle board ให้ลูกค้าพาย
อ๋อ
บนเรือจะมีสไลเดอร์
โอ้
แล้วก็มีสระน้ำเป่าลมนะครับ ให้ลูกค้า สไลเดอร์จะลงให้ลูกค้าตอนที่เราไปถึงเกาะแล้ว
โอ้
เป็น activity ให้ลูกค้าเล่นสระน้ำเป่าลมจะ safe สำหรับเด็กๆมากสำหรับน้องๆ เพราะว่าสระน้ำเป่าลมจะไม่ลึกลูกค้าน้องๆสามารถใส่หน้ากากแล้วก็ดูปลาใต้ๆได้เลย
โอ้
เรือนะคะกำลังแล่นออกจากท่านะคะตอนนี้หนูยิ้มกับหนูแย้มนะคะ ก็มายืนอยู่ข้างหน้าเรือชั้นแรกนะคะ เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งแม่ปุ๋ยจะพาขึ้นไปดูชั้นสองข้างบนนะคะ
Okay.
นี่คือนิ่มมาก เรือแล่นนิ่มมากนะคะ
Yeah.
ไม่โยกแยกอะไรเลย โยกแยกแค่นิดเดียวใช่ไหมคะ
Yes.
ว้าวดู เกาะแรกนะคะที่แม่ปุ๋ยจะไปคือเกาะไม้ท่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดำน้ำ ดำน้ำดูปลานะคะ แล้วก็พายเรือคายักนั่นเอง เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชั้นข้างบนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งให้เป็นรับรองนะคะ ใช่พี่ๆบอกว่าเดินช้าๆนะคะ อย่าวิ่งค่ะ จะมีบันไดขึ้นไปชั้นบนนะคะ
Okay.
แบบนี้โหขึ้นมาข้างบนก็จะเจอพี่ๆกัปตันนะคะ บังคับเรืออยู่ข้างบนนั่นเอง เท่มากๆเลยดูน้องๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะขับเรือดูไว้นะ ดูมีปุ่มเยอะแยะเลย นี่คือวิวข้างบนนะคะ
Ah.
สวยมากลมเย็นมากเลยค่ะ นี่คือข้างหลังของเรือ เดี๋ยวพาไปดูกันนะ เห็นใบพัดไหมเด็กๆ ว้าว ตรงนี้เป็นเรือคายักดูสิ มีฟองคือฟองน้ำจากใบพัดเรือแบบสองอะไรปุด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 เลย เฮ้ยแม่ปุ๋ยเห็น jellyfish เห็นไหมเด็กๆ
Wow.
ว้าวโอ้ยตรงนี้ตรงนี้ และนี้เห็นไหมน้องๆเห็นไหม เดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะพาไปดูนะว่ามันคืออะไร เดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะบอกนะ แต่ตอนนี้อุบไว้ก่อน อุบไว้ก่อน เฮ้ยหนูยิ้มหนูยิ้มชอบเรือลำนี้ไหมคะ ชอบให้กี่คะแนนคะ ชอบมากที่สุดเลยเหรอ หนูแย้
Yeah.
ม หนูแย้มนะหนูแย้มชอบเรือลำนี้ไหมคะ
ชอบที่สุดเลย
มีที่เรือลำนี้นะคะ มีห้องน้ำสองด้านเลยนะสองห้องเลยเดี๋ยวเราพาไปดูกันนะว่าห้องน้ำเป็นยังไง
ไปฉี่ด้วยได้ไหม
ได้ ว้าว ห้องน้ำมีอ่างล้างมือ มีชักโครกแล้วก็มีที่นี่นะสำหรับเปลี่ยนชุดโอ้ดูสิ มีรูระบายอากาศตรงนี้ด้วย ดูสิมีรูระบายอากาศตรงนี้ด้วยอ่ะให้หนูยิ้มนะไปฉี่เลยนะคะ ไปเลย น้องๆคะเรือนี้นะ เขาสามารถทำอาหารได้เลยนะ ดูพี่ลวกกุ้งน่าทานมาก โอ้ มีปูด้วย เกาะตรงนี้เหรอคะเกาะไม้ท่อน อ๋อเดี๋ยวเราจะแวะทำกิจกรรมกันตรงนี้นะคะเกาะตรงนี้ก็จะถึงแล้วงั้นเดี๋ยวให้หนูยิ้มหนูแย้มไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำกันก่อนเลย ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วนะคะโหน้ำใสมากเลย เป็นสีเขียวๆค่ะ ตรงนี้ชื่อว่าเกาะไม้ท่อนนะคะ ตรงนี้นะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูนะ เรือเราเห็นไหมมีสระน้ำเป่าลมด้วยนะคะน้องๆสำหรับเด็กๆเลยนะคะ แล้วก็ไปนั่งลงไปตรงนี้ดำน้ำดูปลาได้เลยและ นี่ดูนี่ไฮไลท์เรือของเรามีสไลเดอร์จากชั้น2ลงมาเลยนะคะ ตูมลงไปที่น้ำเลย นี่ดู ปลามาล่อหนูยิ้มหนูแย้มเต็มเลยค่ะ ปลามาเต็มแล้วนั่นไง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 โว้โว้โว้
ลงได้เลย
เกาะตรงนี้เลยลูกเกาะที่บอร์ดเลย
เต็มเลย
ก่อนที่เบาะเลย
ลงไปก็เกาะเลยแล้ว
ลงมาก่อนเลยฮะลงมาก่อนโอเค
โอ้ดำไปแล้วเป็นไงบ้าง
ยังไม่ปุยลง
เห็นปลาไหมเอ่ย
เป็นไงบ้าง
หนูลองดำดูก่อนค่ะดำดูก่อน เห็นไหม
หนูยิ้มเตรียมหน้ากากมาเองเลยนะคะ เป็นหน้ากากที่หายใจได้สะดวกนะคะ แต่ที่เรือมีให้ด้วยนะคะสำหรับผู้ใหญ่นี่พ่อบอมกำลังไปใส่เลย มันเร็วมากเนาะ มันเร็วมากเลยค่ะน้องๆมันเร็วมาก ตอนนี้นะคะแม่ปุ๋ยใส่หน้ากากแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูดำน้ำนะคะ ว่าจะเป็นยังไง น้าปองจะสไลเดอร์ลงมาแล้วนะ1 2 3เป็นไงบ้างน้าปองสนุกไหม เดี๋ยวแม่ปุ๋ยนะคะ จะพาขึ้นไปขึ้นนะป่ะเดี๋ยวไปพร้อมกับแม่ปุ๋ยเลย
Let's go!
ยิ้มแย้มแม่ปุ๋ยกำลังเล่นสไลเดอร์เห็นไหมเด็กๆนั่งอยู่ที่อ่างส่วนตัวเลย1 2 3ว้าว สนุกมาก เดี๋ยวแม่ปุ๋ยพามาดูสระน้ำนะคะ ที่อยู่กลางทะเลส่วนตัวของเราเลยนะคะ มันจะเป็นเบาะอย่างนี้เราก็นั่งได้นะคะ เราก็สามารถดำน้ำนี่ดำน้ำดูปลาข้างล่างได้เลย เห็นปะการังข้างล่างได้เลย เรือแบบน้าป๋องพายก็ มีอยู่ที่เรือของเราด้วยนะคะ
Wow!
ยืนนะยืนพายเลยอ่ะ เย้ ไปแล้วไปแล้ว อุ้ยเหมือนจะพายง่ายเลยเนาะ ดูสิไปแล้วไปแล้วดูสิโหนานัทกับน้าหญิง นานัทกับน้าหญิงพายเรือคายักด้วยนะคะ โอ้โห
ตอนนี้นะครับจะฝึกขึ้น อันนี้เรียกว่าอะไร Paddle board Paddle board ตอนนี้นะครับนะแนทนะบอลนะหญิงจะพายเรือแข่งกันใครถึงเรือก่อนเอาเริ่ม เอาเริ่ม ไปแล้วครับผม เร็ว
คือเกาะไม้ท่อนนะคะ เราขึ้นเกาะไม่ได้นะคะ เราขึ้นแต่หาดได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นเกาะส่วนตัวมีเจ้าของนะคะ แค่ดำน้ำดูปลาก็สวยแล้วนะแถวๆนี้ค่ะ
Yeah!
หนูแย้มจะไปขึ้นสไลเดอร์นะคะ หนูแย้มกั้นหายใจไว้นะ
เอามือปิดจมูกไว้ลูก
มือปิดจมูกไว้ด้วย
เอามือปิดจมูกไว้ครับปิดไว้เลย นั่นแหละลงมาเลย โอเค สนุกไหมเอ่ย
โอ้โห ต่อไปจะเป็นหนูยิ้มนะคะ ปิดจมูกไว้นะปิดจมูกไว้เอามือปิดจมูกไว้กั้นหายใจ
Aha!
กั้นหายใจเอามือปิดจมูกไว้ หนูยิ้มกั้นหายใจเอามือปิดจมูกไว้
เอามือปิดไว้เลยโอเค
ปิดไว้ปิดไว้ส่งมาเลย โอเคเดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นเรือเพื่อจะไปทานอาหารกันนะคะ
ตอนนี้นะครับเราเล่นน้ำดำน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ
ถ่ายขึ้นมาเราก็หิวแล้วเราก็มาทานข้าวกันบนเรือเลยนะคะดูอาหารนี่เลย
ดูพี่เชฟทำมามีอะไรบ้างดู
เมนูอะไรคะ
อันนี้ข้าวมันไก่ครับผม
ข้าวมันไก่
มันไก่ตรงนี้ล่ะคะ
อันนี้ปลาลอลลี่ผัดขิง
ปลาดอลลี่ผัดขิงไก่ทอดปอเปี๊ยะ
ปลาผัดขิงไก่ทอดปอเปี๊ยะ
เปี๊ยะผักรวม
และมีสลัดและนี่ดูสิคะ
สลัด ว้าว
มีอาหารทะเล มีป
โอู
มีน้ำจิ้มดูน้ำจิ้ม้ดูน้ำจิ้มแซ่บๆเลย โอ้โห
สุดยอดเลย
เล่นมาเหนื่อยแบบนี้หิวเลยเดี๋ยวเราจะตักไปทานกันที่โต๊ะนะคะ
ใช่ครับผม
หลังจากที่เรานะคะทานข้าวเสร็จแล้วเราก็จะออกเดินทางไปตกปลากันนะคะบ๊ายบายเกาะไม้ท่อน เดี๋ยวพามาดูนะคะปูปันตกเบ็ดค่ะ ตกเบ็ดตกปลา คือที่นี่นะคะ คือมันจะมีจุดที่สามารถตกปลาได้นะคะ ที่อนุญาตให้ตกปลาได้ ก็คือที่นี่นั่นเองนะคะ กลางทะเลเลยค่ะ ดูน้าป๋อง น้าป๋องตกบ้าง โอ้น้าป๋องเราได้แล้ว เร็ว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 น้าป๋อง เย้ เป็นปลาอะไรนะคะ
ปลาแดงครับผม
ปลาแดงโอ้ได้จริงๆด้วยนะป๋องตกปลาได้ เย้
แน่นอน
พ่อบอมตกปลาได้แล้วพ่อบอมตกปลาได้ นี่คือปลาอะไรคะเนี่ย
ครับผมปลาเก๋าครับ
ปลาเก๋า
ปลาเก๋าปลาเก๋าราดพริก
ระวังนะคะ
ต้องระวังค่ะ ต้องระวังถอยออกนะ
ปวดมากเลย เวลาเขาได้แทงขึ้นมา
โอ้เหรอครับโอ้โหตัวนี้ตัวอันตราย
โหพ่อบอมตกได้แล้ว
โอเคพี่ โอ้โหได้แบบฟุก
ใช้เวลาไม่นานนะคะ ต้องให้พี่นะคะมาช่วยเอาปลาออกให้นะคะ มันอันตรายค่ะ เกาะต่อไปนะคะที่เราจะมาแวะนะคะ คือเกาะเฮ เกาะเฮจะมีสองฝั่งให้เราจอดนะคะ ฝั่งบานาน่าบีชกับฝั่งอีกอันนึงนะคะ แม่ปุ๋ยแวะที่ฝั่งบานาน่าบีชนะคะ เป็นแบบนี้ น้ำใสมากค่ะ เรือก็จะจอดเทียบท่าเราก็เดินเดินเดินขึ้นเกาะไปได้เลย เกาะฝั่งนี้นะคะ ฝั่งบานาน่าบีชเราต้องเสียเงินนะคะ คนละ100 บาทนะตอนนี้นะคะป้ายิ้มแย้มโหมันจะแบบโคลงเคลงโคลงเคลงนะ หนูยิ้ม โอ้ปลาเยอะมาก ตัวเล็กๆ สวยค่ะเบลี่ ตรงนี้นะคะเขาก็จะมีกิจกรรมต่างๆ ให้เราได้เล่นเยอะแยะ รวมถึงดำน้ำด้วยนะคะ โอ้เต็มไปหมดเลย ดู น้องๆดูเห็นฝูงปลาไหมมันเกาะกลุ่มกัน เพื่อแบบเป็นเกราะป้องกันจะให้แบบศัตรูว่ามันอ่ะตัวโตนะคะ ดูดิ มาถึงก็ไม่รอช้านะคะ หนูยิ้มหนูแย้มจะมาดำน้ำดูปลาเลยนะคะ ไปเลย ตอนนี้มีปลาโทเยอะเลยนะคะ ดูปลาโทเป็นมันจะยาวๆแหลมๆนะ เห็นกันไหมเนี่ยที่มันดำๆตรงนี้เป็นฝูงปลาเต็มไปหมดเลย พี่ก็ต้องเบาๆเราก็เข้าไปทีละนิดทีละนิดเราจะได้เห็นกันชัดนะคะ แม่ปุ๋ยจะพาหนูยิ้มหนูแย้มนะคะ มาเล่น banana boat ซึ่ง banana boat ของแม่ปุ๋ยในวันนี้นะคะ น้องๆอาจจะไม่เคยเห็นนะคะ เดี๋ยวเป็นยังไงไปชมกันเลยนะคะ ปกติ banana boat ที่น้องๆเคยเห็นก็จะเป็นเหมือนรูปกล้วยๆยาวๆนะคะ แต่ที่เรือนี้เราก็มีเป็นแบบไหน นี่เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะคะ เรามาตรงนี้นะคะก็มาสามารถดำน้ำดูปลาได้นะคะ เป็นเกาะเฮแต่เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ พ่อบอมนะคะกำลังจะไป นั่งเรือเล่นนะ ยิ้มแย้มดูพ่อบอมซิ่งไปแล้ว ว้าวจริงไห พ่อบอม ยิ้มแย้มดูพ่อบอมซิ่งเรือ โอ้โห
คลื่นลงกลมเลย
มาแล้วมาแล้วหนูแย้มนะคะกำลังจะขึ้นบานาน่าโบ๊ท ไปแล้ว เย้ หนูแย้มโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะหนูแย้มว้าว สุดยอดไปเลย โอ้โห เอาแล้วโอ้หนูยิ้มดึงสระที่พ่อบอมนั่ง ยิ้มกระโดดได้ไหมเร็วๆมันจะไปแล้ว เย้ ที่เปียกหมดเลย เดี๋ยวแม่ปุ๋ยนะจะขึ้นไปถ่ายชั้นบนนะคะของเรือให้ดูสามารถมองเห็นวิวทั้งหมดได้เลยนะคะ
โอเค
หนูยิ้มไปแล้ว หนูยิ้มอยู่นู่นเห็นไหมคะ เอาแล้ว หนูยิ้ม เดี๋ยวต่อไปนะคะแม่ปุ๋ยจะลองนั่งดูบ้างนะคะว่าจะเป็นยังไงค่ะกำลังจะออกนะคะแล้วกำลังจะไปนะคะ ไปแล้ว เย้ แม่ปุ๋ยนั่งอยู่บนบ่อตรงนี้นะคะ บานาน่าโบ๊ทของเรา ยังเร็วยา ยา เจ๋งสุดๆไปเลย แม่ปุ๋ยจะอีกหนึ่งรอบนะคะ สนุกมากๆเลยนะคะซิ่งจูดจ๊าดเลยตอนนี้จนหนูยิ้มหนูแย้มนะคะอยากจะเล่นบ้าง ต่อไปตาหนูแย้มนะคะเดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะขึ้นไปเรือตรงนี้เพื่อที่จะถ่ายคลิปหนูแย้มนะคะหนูแย้ม
โอเค
โอ้โห จริงๆเลย เตรียมตัวนะ เดี๋ยวมันจะมีคลื่นด้วย ว้าว ย่า
ยอดเลย
ว้าวโอ้โห
ไปเร็ว
ไปด้วยกันได้ไหมโอ้โหเดี๋ยวหนูยิ้มกับหนูแย้มจะไปด้วยกัน นะคะ เฮ้ยตอนนี้ตัวเองมี2คนแล้ว พร้อมนะ
Yeah.
อ้าวโอ้โห หนูยิ้มอยู่ข้างหน้านะคะตามด้วยหนูแย้ม โอ้โหมีคุยกันด้วยนะชิลมากชิลมาก มีคุยกันด้วย โอเค พร้อมเดี๋ยวเราจะเข้าไปในเรือแล้วนะ
Okay.
นี่ สุดยอดจังเลยเดี๋ยวเรานะคะจะมาซิ่งเรือลำนี้กันต่อนะคะ
โอเค
จับแน่นๆนะครับ
ตัวนะ
โอเค
เอาจับเลยจับซ้ายขวาเลยค่ะ
โอ้ย
เกินแค่เมาเรือเดียว โอเค
สนุกสนานมากๆเลยค่ะ เป็นไงบ้างเมื่อกี้ขี่ นะบอสเป็นไง สองคนอ่ะ สนุกมากเลยล่ะคะพ่อบอมกับปู่ก็มานั่งบนหน้าเรือนะคะ บรรยากาศดีมากใครมาเป็นกลุ่มแบบนี้คือสะดวกสบายนะคะมีห้องน้ำมีที่ให้นั่งเล่นมีอาหารสามารถทานบนเรือได้เลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญมีกิจกรรม activity เห็นไหมที่หนูยิ้มหนูแย้มเล่นนะ
ไม่เวียนหัวด้วยอย่างผู้สูงอายุปกติแล้วมานั่งเนี่ยจะเวียนหัวแต่อันนี้ไม่ค่อยเวียนหัวเลย
ใช่ ใช่ มีแบบคนแก่หรือคนที่ชอบเมาเรือนะนั่งแบบนี้ไม่เวียนหัวเลยนะคะเดี๋ยวต่อไปเราก็จะนั่งเรือกลับไปที่ท่ากันนะคะ สวยมาก นี่ไงอยู่ตรงนี้ไงยิ้มแย้มเนี่ยที่ยื่นออกมาเนี่ยเห็นไหม
Whoa!
สวยมาก มันเป็นแบบเป็นเหมือนภูเขานะคะ แล้วก็ยื่นเข้ามา ในทะเลนะคะ เขาเรียกว่าแหลมพรหมเทพนั่นเอง ใครมาเที่ยวภูเก็ตต้องมาเที่ยวที่แหลมพรหมเทพนะคะ ไม่งั้นเขาบอกว่าจะมาไม่ถึงค่ะ เรานะคะใกล้จะถึงท่าเทียบเรือแล้วนะคะสำหรับทริปนี้นะพวกเรานะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้เราสนุกและมีความสุขกันมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้หากผิดพลาดประการใดหรือขาดตกบกพร่องตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ครั้งหน้าถ้าว่ามาเที่ยวภูเก็ตอีกอย่าลืมบริษัทเรานะครับบริษัทเราอะไร
โอเคค่ะ
จะทำเที่ยวได้
โอเคค่ะสำหรับใครนะคะน้องๆคนไหนที่อยากจะล่องเรือทำกิจกรรมเหมือนหนูยิ้มหนูแย้มในวันนี้นะคะ ก็เข้าไปสอบถามได้ที่เพจนี้เลยนะคะแม่ปุ๋ยขึ้นให้นะคะ สนุกมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีความสุขมากๆเลยงั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะ เดี๋ยวพวกเราทั้งหมดนะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย